TawanReview สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้รับเครื่องบิน 3D มาเป็นครั้งแรกนะครับ เราจะต้องเช็คดังต่อไปนี้ เรื่องแรกนะครับ ตัว aileron ครับจะต้องตรงอย่างนี้เลยครับ จะต้องตรงขนานกันแนวทั้งสองข้าง ตัวนี้คือ aileron นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือตัว elevator นะครับ ตัวนี้ up down elevator เนี่ยเราจะต้องรักษาแนวให้ตรงกันกับตัวลำนะครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับก็คือตัว rudder นะครับซ้ายขวาเนี่ย นะครับ จะต้องตรงแบบนี้ ทีนี้ต่อไปเนี่ยก็คือองศานะครับ องศาการเปิดปิดตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยที่เล่นกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นเล่นกันเปิดประมาณ 38 องศานะครับ เปิดขึ้นเปิดลง 38 องศา ผมดูคลิปเมืองนอกเนี่ยเขาใช้ 45 องศานะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะต้องตั้งมุมเปิดปิด ตัว rudder ด้วยนะครับ ก็ตั้งมุมเปิดปิด ทีนี้ถ้าเราเพิ่งเล่นใหม่ๆเนี่ยเราไม่ต้องตั้งเยอะมากก็ได้นะครับ เราบินขึ้นไปสูงๆแล้วเราก็ลอง hop ดูว่า เรากันอยู่ไหม ถ้ากันไม่อยู่ปุ๊บเราก็มาปรับตรงนี้ใหม่นะครับ จะมา hop ไปดูง่ายๆนะครับ วิธี hop ง่ายๆเบาๆ แล้วก็ฝึกกันได้นะครับ
เครื่องบินลำนี้เป็นลำใหม่เพิ่ง first เลยนะครับ ก็เริ่มต้นเราเช็ค rudder ก่อนนะครับ เพราะว่าง่ายสุด ก็โยน rudder ก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ทาง stick ซ้ายมือเราโยกซ้ายโยกขวา หลังจากนั้นเนี่ยเราเช็ค elevator ก็คือ up down ลองผลักไปข้างหน้าดึงมาข้างหลังดูนะครับ การเช็คเนี่ยดูว่าองศาเนี่ยมันได้ไหม หลังจากนั้นสำคัญสุดนะครับว่า aileron นะครับ เพราะว่าเวลาเครื่องบินเวลาเรา hop เนี่ยมันจะบิดไปบิดมา เราก็ ลองเร่งดูนะครับ ดูอาการว่าปีกเนี่ยมันหมุนเข้ามาหาตัวไหม นะครับ แล้วก็ลองกันดูว่าได้หรือไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราเบรกเพื่อมาตั้งค่าก่อน
คำว่ากันได้หรือกันไม่ได้นะครับ ก็คือให้ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ aileron กันเลยครับ เวลาที่เราบินเครื่องบินเนี่ยนะครับ เครื่องบินมันจะมีอาการหมุนตามแรงบิด หรือตาม torque ก็จะบิดไปทางทิศทางนี้ วิธีการเนี่ยเราจะกันตัว aileron ตัวนี้ นะครับ เราจะดูว่ากันมาได้ไหม สมมุติว่าถ้าเราบิดมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราดัน aileron ปุ๊บ กันกลับมาได้ อย่างเงี้ยแปลว่าโอเคแล้วนะครับ สมมุติถ้ากดปุ๊บมาเร็วมากเกินไป นั่นแปลว่ามุมอาจจะเปิดมากไป แต่ถ้าเกิดเราดันแล้วเครื่องบินยังบินย้อนไปอย่างนี้อยู่ นั่นแปลว่ามุมเปิดตรงนี้ไม่เพียงพอ เราก็จะต้องมาตั้งมุมเปิดตรงนี้ อันนี้ให้มากขึ้นมากขึ้นอีกนะครับ วิธีตั้งเนี่ยเราก็ไปตั้งในตัวค่า DR Expo เลยก็ได้นะครับ ตัวนั้นก็จะสามารถตั้งองศาการเปิดปิดของ aileron ได้ ต่อมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ Elevator นะครับ เราบินไปเมื่อสักครู่เนี่ย เราลองดูซิว่าเราผลักไป ไปไหม สมมุติถ้าเราผลักให้ไปข้างหน้า มันไม่ค่อยไปเท่าไหร่ นั่นแปลว่าเราจะต้องมาปรับมุมเนี้ยให้มากขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด ปรับได้ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปแก้อะไร อีกอันนึงนะครับ คือดึงเข้ามานะครับ มุมนี้เวลาเรางัดขึ้น เราต้องการให้ดึงเข้ามาหาตัวเนี่ย ถ้าดึงมาได้ก็จบ ถ้าดึงไม่ได้เนี่ยน้อยไปเนี่ยเราต้องมาปรับตั้งที่ตรงนี้นะครับ ก็เอา 38 เป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับ ตั้งก่อนแล้วลองบินดู ถ้ารู้สึกมากไปน้อยไปเราก็มาปรับตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับเครื่องบินที่เราได้มานะครับ สุดท้ายตัว rudder ตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีการถ้าแต่งไปแต่งมายังรู้สึกว่ายังไม่พอเนี่ยเราก็ปรับองศาแค่นี้เองนะครับ แค่นี้ฝึกง่ายๆนะครับ ฝึกเบาๆ ถ้าบินแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวเนี่ยเราก็ปล่อยลงพื้นนะครับ จะอย่าฝืน เพราะถ้าฝืนเนี่ยตกแรงแล้วพังแล้วเสียดายเครื่องบินนะครับ
พอเรากลับไปแก้ไขตั้งค่าเปิดองศาเปิดปิด Aileron Elevator Rudder นะครับ แล้วเราก็มาทดสอบ Hop อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยพอมันลงตัวแล้วเนี่ย มันก็จะ Hop ง่ายๆ Hop สบาย แล้วก็สวยๆ เราเองก็จะรู้สึกมีความสุขกับการบินไปด้วยนะครับ
อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ